ปอมปาดัวตัวนี้มีปัญหาเรื่องซูบผอมผิดปกติ หน้าตอบเลย ตัวนี้ จะเห็นเลยว่าหน้าตอบหนังติดกระดูกละ เป็นมาได้สักประมาณ อาทิตย์กว่าๆเกือบๆ10 วันนะ เดี๋ยวจับมาป้อนยาแล้วก็ฉีดวิตามินเสริมสักหน่อย แต่ก็กินปกติขี้ขับถ่ายปกติไม่มีขี้ขาวอะไร ถ้าดูมุมบนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย หนังติดกระดูกเลย ใส่ยาสลบไปสัก1ฝานะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายๆหน่อย จะใช้เป็น2ตัวนี้นะครับ ตัว D2+ เนี่ยจะเป็นตัวยาป้อนสำหรับรักษาการติดเชื้อภายในท้องอืดท้องบวมอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนวิตามิน B+ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นนะครับ การทำงานของ อวัยวะภายในนะครับ โดยเฉพาะลำไส้และระบบเผาผลาญต่างๆ แล้วก็ยังช่วยลดความเครียดให้กับปลาได้อีกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้สำหรับฉีด พอปลาเริ่มนิ่งแล้วก็ ค่อยๆสอดไซลิงเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วค่อยๆเดินตัวยาช้าๆ กะว่าให้ปลายหลอดเนี่ยมันอยู่ประมาณช่วงเหงือก เดินยาเข้าไปช้าๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย ประคองไว้สักพักหนึ่ง 15-20 วินาที เพื่อไม่ให้ปลาเนี่ยมันบ้วนยาออกมาทางเหงือก แต่ถ้าใช้ยาสลบเนี่ยโอกาสที่มันจะบ้วนยาเนี่ยน้อย แต่ถ้าไม่ได้ใช้ยาสลบเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้วนบ้างนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปก็มาฉีดวิตามิน B+ ใช้ประมาณ 0.1 cc เพราะว่าปลาไม่ได้มีขนาดใหญ่ ปลาสลบแล้ว ปากไม่ขยับแล้ว อันนี้คือสลบแบบ 100% ฉีดบริเวณเหนือเส้นข้างตรงนี้ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ ทิ่มเข้าไปได้เลย ไม่ต้องมิดเข็มนะครับ นิดเดียวแค่รู้สึกว่ามันจึกเข้าไปแล้ว โอเค แล้วก็ค่อยๆเดินยาช้าๆ แล้วก็นวด เสร็จเรียบร้อย เอากลับลงตู้ จ่อออกซิเจนไว้แบบนี้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเอง